อ่าค้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ ช่วงกลางวันฝนตกอย่างหนักอย่างแรงเลยค่ะ นึกขึ้นได้ว่าเปิดถุงอ่านิลเซนเอาไว้นะคะ แล้วก็ลืมหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆลืมนะคะ ว่าเปิดถุงบอนสีนิลเซนเอาไว้นี่ค่ะเพื่อน เปิดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็มาวันนี้ตอนกลางวันฝนตกนะคะ แล้วลืมนะคะ นางโดนฝนนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นิลเซนของเรา เดี๋ยวเราก็เอาออกจากถุงได้เลยค่ะตัวนี้ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ หลังจากฝนตกแล้วเราก็เดินมาดูกันนะคะ นี่ชุ่มฉ่ำมาก ค่ะและนี่ก็ยกมาเข้าร่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เปิดถุง อ่าค้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ ช่วงกลางวันฝนตกอย่างหนักอย่างแรงเลยค่ะ นึกขึ้นได้ว่าเปิดถุงอ่านิลเซนเอาไว้นะคะ แล้วก็ลืมนะคะ นี่นะคะ สีน้องแบบ สวยๆสดๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ก็ชุ่มฉ่ำกันไปนะคะ นิลเซนต้นนี้นะคะ เราได้ทำการตัดหัวจอมไปนะคะ แล้วก็นางได้แตกกันแบบว่าพึบพับเลยค่ะ หกเจ็ดหน่อได้นะคะ นี่ ช่วงจอมนะคะ ที่จอมเขาจะอยู่ช่วงนี้ เราตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือลูกๆเขานะคะ แย่งกันแตกพึบพับเลย นี่นะคะ การตัดหัวจอมไปนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาบอนสีแตกยอดมาใหม่แตกหน่อมาใหม่นะคะ สีนางจะจัดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนจะขึ้นสีมาเลยนะคะ นี่นะคะ แตกมาก็สีจัดๆแบบนี้เลยค่ะ การผ่านะคะ บอนสีเวลาแตกขึ้นมานะคะ นางจะไม่กัดสีนะคะ ต้องรอให้ต้นใหญ่สมบูรณ์ถึงจะเริ่มกัดสีสวยนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เวลาเขาแตกหน่อขึ้นมานะคะ นางจะกัดสีมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เก็บบรรยากาศหลังฝนตกมาให้ชมกันนะคะ บอนสีหลังฝนตกนะคะนี่ แล้วก็วิธีการตัดยอด จอมนะคะ แล้วก็นางแตกขึ้นมาสีจะสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะหมุน นี่นะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ เดี๋ยวนับให้ดูเลยนะคะ ว่านางแตกได้เยอะมากนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่อนะคะ เจ็ดหน่อ แล้วก็อาจจะมีแตกขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้เราก็เปิดถุงเอาไว้ได้เลยนะคะ ตอนเราตัดจอมไปนะคะ แล้วเราก็เอาจอมไปปลูกแยกนะคะ อันนี้กระถางนี้นะคะ เราใส่ถุงอบเอาไว้แบบนี้นะคะเพื่อนนี่ ใส่ถุงอบมาประมาณเดือนนึงนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ นี่นางก็แตกมาเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีตัวเก่าอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่มีความสวยนะคะ บอนเก่าบอนโบราณนะคะ กันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ